ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำปลาไหล หรือว่าจะทำเอาะปลาไหลครับ เหมือนคล้ายๆ ถ้ากรุงเทพเขาเรียกว่าอ่อมปลาไหลครับ นี่ภาษาลาวบ้านเราเรียกว่าเอาะปลาไหลครับ นี่ครับปลาไหลครับ ทั้งหมดได้สี่ตัวครับ หั่นแล้วครับผม ว่าจะทำกินครับ กำลังตำเครื่องอยู่ครับเนี่ย ครับ กำลังตำเครื่องครับเนี่ย ครับ ครับ ตำเครื่องครับ ใกล้จะได้แล้วครับ เมื่อเช้านี้โรคคนเป็นโควิดเยอะครับ ก็เลยป้องกันไว้ เป็นโรคโควิด ป้องกันไว้เผื่อ ไม่อยากเป็นหรอกโรคโควิด ก็เลยป้องกันไว้ผ้า หรือแมสปิดปากปิดจมูกครับ ได้แล้วครับเนี่ย ครับ นี่ก็ ติดไฟก่อนครับเนี่ย อยู่ที่นู่นเขาเรียก อ่อมปลาไหล อยู่นี่เขาเรียกว่าเอาะปลาไหลครับ ครับ เครื่องไม่เยอะหรอกครับ ใส่ต้นตะไคร้ ใส่หอมบัวแดง หรือใส่กระเทียม อีกหนึ่งข่าครับ ครับผมตำเข้ากันเข้ากันนะครับ ลืมไม่ได้คือ ข้าวเหนียวครับเนี่ย ครับข้าวเหนียวครับ นี่ครับจกใส่เลยครับหน่อยนึง ครับ ใส่เกลือสักหน่อยนึง นี่ครับเกลือครับ ใส่ลงไปพอได้มันหอมครับผม ครับกับรสดีครับ รสดีใส่ลงหน่อยนึงครับ ครับ ลืมไม่ได้ อย่าลืมหอมครับ จะตำใส่ไอ้น้ำครับ ปรเมศ เอาน้ำมาให้ลุงหน่อย เร็วๆ เออ ไปเอามาดิ นี่ครับ ได้แล้วครับเนี่ย
เดี๋ยว
ขอบใจ หลานเอามาให้ครับ ออกสักหน่อยหนึ่ง ทำกินครับ กับพ่อแม่พี่น้องครับ หรือวันนี้นายก๊อกไม่สบายครับ ก็เลยทำไปให้นายก๊อกด้วยครับ ก๊อกสุเมธครับ พันธุระครับ แกเป็นไข้ครับ พริกซอยใส่สักสามสี่ห้าลูกครับ ครับ นี่ครับพริกครับ ใส่ลงเลยครับ ใส่น้ำด้วยครับเนี่ย น้ำก็ใส่ครับ ลืมไม่ได้ แม่เหรียญครับ น้ำไอ้ปลาร้าแม่เหรียญครับ จะครึ่งชั่วโมงให้เอาครับ ครับลองชิมก่อนครับ จะสุกแล้วครับนี่ ขออนุญาตครับ จับกล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับผม อร่อยครับผม โอ้ เอาครับพ่อแม่พี่น้องกินครับ อร่อยจริงๆครับผม ไม่ได้ยอเจ้าของนะ ครับ อร่อยครับ ใส่น้ำอีกหน่อยนึงพอดีเลยครับ เมื่อเช้าไม่ได้ไปทำบุญ วันมาฆบูชาครับเมื่อเช้า ก็อย่าให้บาปเถอะสาธุอย่าให้บาปอย่าให้บาปอย่าให้บาปสาธุสาธุ สาธุ ครับผม พูดถึงอาหารการกินครับผม อร่อยครับผม แซ่บครับ ก็ใส่ขยะ ครับ อีกประมาณ 5 นาทีสุกครับ โอ้โห ยุบแล้วครับนี่ ขอโทษครับ ดูใกล้ๆ ครับผม ครับ ครับผม ได้แล้วครับ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ ขอให้เจริญเจริญ ร่ำรวยปี 65 นะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกหวยรวยเบอร์ครับผม ขอบคุณครับ